ด่วนที่สุดหยุดยิงไม่มีอยู่จริงครับ เที่ยงคืนที่ผ่านมาโซเชียลเขมรแตกตื่นมีคลิปหลุดว่อน Telegram เผยภาพกองพันปืนใหญ่ SH-1 เคลื่อนพลมุ่งสู่สีหนุวิลล์กลางดึก ชาวกัมพูชาต่างโพสต์ข้อความว่าสงครามได้ลุกลามมาถึงเมืองท่าสีหนุวิลล์แล้ว นี่มันไม่ใช่การซ้อมรบปกติ แต่เป็นการขนย้ายกำลังรบหลักไปยังพื้นที่ติดทะเล คำถามคือ SH-1 ที่ขนไปคืออะไร มันคือปืนใหญ่อัตราจร 155 มิลลิเมตรครับ ตัวท็อปที่กัมพูชาซื้อจากจีนครับ จุดเด่นคือลำกล้องยาวเฟื้อย ยิงได้ไกลสุดกู่ถึง 53 กิโลเมตร การเคลื่อนไปที่สีหนุวิลล์เป็นเมืองท่าสำคัญ เป็นไปได้ว่าเขากลัวการยกพลขึ้นบก หรือเตรียมตั้งป้อมปืน เพื่อคุมน่านน้ำอ่าวไทย รถปืนใหญ่หลายกองพันขยับในคืนเดียว สัญญาณนี้บ่งบอกว่ากัมพูชากำลังเดิมพันอะไรบางอย่างที่ชายฝั่งทะเลครับ แต่ไทยไม่ต้องกลัวครับ เพราะเรามี F16 และกริพเพนและหน่วยรบไทยที่แข็งแกร่ง หากใครมั่นใจในกองทัพไทย คอมเมนต์คำว่าสู้ๆมาหน่อยครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวทหาร